สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องเบลล่าแบบพิงเบลล่า Channel วันนี้อยู่กับพี่เบลล่าอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้พี่เบลล่าก็จะมาทำขนมนี่ค่ะเราจะมีอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวเราแกะให้ก่อน พี่แกะก่อน หนึ่ง มันยาวมากอะทุกคนเดี๋ยวงั้นพี่ก็ถอยหลังไปแล้วก็ นี่นะคะ คือ พี่จะ ทำพวกขนมแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแต่อันเนี้ยพี่เริ่มที่หนึ่งพี่ต้องตัดก่อนนะคะ นี่เอาหนึ่งขีดก่อน แล้วก็จะมีไม้นะคะ โอเคพี่จะมีไม้นะคะ นะคะ แป๊บนึงนะคะพี่นับก่อน เดี๋ยวไม่ต้องนับละ แป๊บนึงพี่ต้องก่อน ไม้มันมี6 อันมั้งค่ะเดี๋ยวเรามานับไม่ต้อง นับโอเคแล้วก็เราก็มาทำ แม่เอาน้ำมาด้วย
อะไรหรอ
น้ำค่ะ เราต้องใช้น้ำด้วยนะคะ แม่มา แล้วก็จะมีอันนี้ให้ดูด้วยนะคะ นี่นะคะ
กรรไกรตัดอ่ะ ให้ตัดถัดตรงไหน เขาบอกให้ตัดออกทำไมอ่ะ เพราะอะไรอ่ะลูก
มาเสร็จมายังไม่มาเยอะเลย
มันเปรี้ยวเลย แล้วก็ วางไม้อมยิ้มไว้ตรงนี้ ตามรูปแล้วค่อยบีบเยลลี่ใส่แล้วไปแช่ช่องฟรีซใช่ไหมเนี่ย ตัดซองเยลลี่ด้านบนเทใส่เทใส่เทใส่แม่พิมพ์ แล้วก็ อย่าลืมนำไม้ที่คนผงเยลลี่มาวางในหลุมสุดท้ายก่อนเยลลี่ด้วยนะ ก่อนเทเยลลี่ด้วยนะ
เดี๋ยวเราก็ใส่ก่อนนะคะทุกคนแม่ใส่อันนี้ให้หน่อย มันใส่ไม่ได้ เนี่ย
เทน้ำพอดีขอบซองเหรอ
ขอบสอง แม่เดี๋ยวแม่ใส่อีกนะ
ได้
อันนี้ฝั่งหนูเขา
ไม่ต้องเทน้ำใส่ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
อ่ะ โอเค
นั่นไงหนูถือให้ อุ้ย
ปึ๊บ มา
มันจะอะไร
แม่เทให้ แล้วก็เอาไม้มาคน เอาไม้เยลลี่นี่แหละ
ไม้ของเจลลี่นี่นะ นะคะเราก็ รอกันค่ะ ระหว่างรอ เราอะ จะกินกันนะคะ จะกิน ทุกคนคิดว่าอันนี้หรืออันนี้กันคะเนี่ยที่ทำผิดลาโลจะเอาอันไหนดีอันนี้แล้วกันนะคะ โอเค ทุกคนก็อาจจะถามนะคะว่าพี่เบลล่ากินเผ็ดได้ไหม แบบนี้ค่ะ น้องๆก็สงสัย นะคะ
แม่เทใส่เลยนะ
ที่จริงทำจะ
ไม่ได้ถือไว้ถือเยลลี่ไว้
แม่จ๋ามันไม่ใช่แบบนั้นจ้ะ มันต้องเป็นฝั่งนี้จ้ะ
ส่องเป็นรูเหรอ
ต้องเป็นฝั่งเป็นรูตรงนี้เป็นที่ถือ
แม่เทแล้วนะ อันนี้ล่ะ
แม่จ๋าแม่ไปล้างให้ก่อน
โอ้ย มันเยอะไป ดูดเร็วดูดเร็ว ดูดเร็วดูดเร็ว
กูเหรอ
ดูดเลย ดูดเร็วดูดเร็ว แม่ก็หลอกหนูเช่นเคยนะคะ เป็นไงคะเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วเอาแค่สองอันสีส้มมั่ง
แต่มันน่าอร่อยจริง เอาด้ามไม้ใส่ให้แม่ดิ
แม่ก็ใส่เองสิ
อ้าวแล้วนี่ขนมใครอ่ะ ขนมใครกันแน่ล่ะ อีกอันไปไหนอ่ะ
อีกอันนึงก็กินอยู่เนี่ย
สีส้มอ่ะไม้คนอ่ะ ไม้คนเยลลี่เนี่ย ต้องเอาไปแช่เย็นไหม
แม่ ดูเดี๋ยว
เดี๋ยวคนก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาบอกให้คนก่อนแล้วค่อยเอาอันนี้ไปใส่
มันไม่ใช่ฝั่งนั้นนะแม่
ถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้วใช่ไหม
แหมแม่ก็มีประสบการณ์หรอกนะ
เนี่ยประสบการณ์มากกว่า
เอาทิชชู่มาเช็ดเอาทิชชู่เอาผ้าเช็ดเดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวเปื้อนอย่าทำอย่างนั้นสกปรก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนต้องเอาไปแช่ปะเนี่ย
เอาไปใช่สิจ๊ะ ถ้าไม่ใช่มันจะไม่แข็งแรงไงล่ะ เอาไปไกลๆ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
น้องเบลล่า
จะให้ตากล้องกินแต่
อุ้ย เบลล่ามันหกหมดเลยอุ้ย ไม่ได้เททั้งอันเลย
จะให้ตากล้องกินแต่ ตากล้องกิน ดึงของตากล้องมาอีกนิดนึง
เสียใจจังเลย สงสัยอันนี้เราจะได้สองอันผสมกันมั้ง
ใช่จ้ะ อาตะกงกินอีก เอาของตะกงมาอีกครึ่ง มันก็เป็นสีอะไรสีเหลือง
อืม
แม่มันไหล เราต้องอุด มันเยอะเอ๊ะอุนจิ เอาของตะกงให้ เอา ของตะกล้อง อืม อืม ตะกล้องกิน แม่จะมีอันนี้ด้วยนะ
อะไร
นั่นไง
ฮะ ชิงช้าสวรรค์เหรอ
เริ่มแรกเราต้องแกะอันนี้มาก่อน แม่จ๋า ทำไม่หลงดิ โอเค นั่นค่ะ โอเคไม่เป็นไร ฉีกเป็น เก็บ เออแม่มันมีแต่อะไรอะ น้ำเปล่าเหรอ
เหนียว เทน้ำเปล่าใส่แล้วมันเหนียว เคยโทรหาแม่
จะกล้องกินไป กินมา
ฮัลโหล
มา แม่จะกล้องกินหรอ
เดี๋ยวก็ซื้อที่เซเว่นก็ได้
จะกินกี่หวง
เราก็ซื้อไปไงก็พวกน้ำทับทิมพวกนมอะไรอย่างเงี้ยแหละอะไรแช่พวกน้ำทับทิม่ดูก็ให้พ่อกับแม่กินอยู่นะ
แม รั่ว แม่รั่ว แม่จ๋า ที่ผสมกันมันรั่ว
มึงยังไม่เคยไปเยี่ยมเขาเลยเหรอยู
เอาแล้วต้อง
อ๋อ เออ อืม อืม โทรหายก่อนยังไงก่อนไหมปะ ยัง ก็ยังไม่100%มึงโทรโคหน่อยดิ แล้วเราจะต้องทำอะเราซื้ออะไรไปกินกันไหมหรือว่ายังไง ทุยหากิน
ชูชูชู
เออกูจะได้ซื้อกับแก้มไว้ไงที่ตลาดนัดถ้างั้น
แฮ อาจารย์ก็เอาตะก้ากินไป กินด้วยกันกินด้วยกัน
กูมีสปายหวานตู้เย็นแฟนกูซื้อไว้ตั้ง3-4 ขวดเดี๋ยวกูเอาสปายไปแล้วกัน อืม โอเค
เออ
เออ
แม่มันร้อนอ่ะ มัน
โบฮานาโกะอ่ะฮานาโกะเอาขึ้นได้เลยนะ
ไม่ แม่มันง่ายแล้วเราไปไหนอ่ะ อยากจะได้
เบลล่าค่ะกินเรียบร้อยนะคะ น้องเบลล่าค่ะกินเรียบร้อยนะคะ ที่เดียวไปหูพูดอะไรกันอ่ะ อุ้ย
เอาแม่
หัวโลนโกนใหม่ๆจากที่ไก่ โอ้โหผิวกันไม่สมมา ไม่อยากยอมผมของประเสกติดดีเลย เฮ้ยอันนี้กินไม่แห้งมันเป็นธรรมชาติเคราตินจากธรรมชาติ
นี่แน่
เฮ้ยมันของดีเคราติน เข้าใจยังวะ
เฮ้ยใครโทรมาเนี่ยอาเวเนี่ยอาเวโทรมา
ใคร
อาเวโทรมา